สวัสดีเพื่อนสมาชิกงานไม้คนไม่เต็มบาท ในวันนี้จะมารีวิวกบไสไม้เบอร์แปดนะฮะเป็นโมเดลไทย เป็นกบล้างโมเดลไทยนะฮะ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่ทั้งตัวนะฮะใช้ใบขนาดหนึ่งนิ้วหกหุนนะฮะ ใบตากระต่ายนะฮะ ใบขนาดนิ้วหกความกว้างนะฮะ ตัวรางทำจากไม้ประดู่ไม้เสาบ้านนะฮะ ทำการลับคมนะฮะแต่งใบไปให้ด้วยนะฮะพร้อมใช้งานนะฮะจบที่หินเบอร์หนึ่งพันกริต ตัวนี้เป็น เป็นโมเดล แปด หรือว่ากบเบอร์แปดนะฮะ ทำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมายเลขหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะฮะ ก็เดี๋ยวมาทดสอบใส่ไม้ให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้กินค่อนข้างที่จะบางนะฮะ ทั้งนี้ก็อยู่ที่จังหวะในการใส่นะฮะ ไม้นี้ยาวอยู่ราวๆน่าจะสิบเจ็ดนิ้วนะฮะ ไม้ที่เอามาใส่เป็นตัวนี้เป็นไม้สาทรนะฮะ ออกลายๆนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันเสมอกันไหม ก็ปรับใบกินซ้ายขวาให้เราส่องจากตรงตูดตรงนี้นะฮะดูว่าด้านซ้ายกับด้านขวาของเขา ตรงไหนมันขึ้นเยอะถ้าสมมุติด้านซ้ายตรงนี้ขึ้นเยอะ เราก็ตอกด้านซ้ายของตรงนี้นะฮะ ลงนะฮะ ตัวนี้ซ้ายมันซ้ายมันเยอะ ตอก มันจะได้กินไม้ได้เสมอกันนะฮะตัวนี้เป็นโมเดลไทยเป็นกบล้างนะ สไตล์คนไม่เต็มบาทนะฮะ แล้วก็ ในการซื้อบางครั้งเพื่อนสมาชิกอาจจะเข้าใจผิดนะฮะว่าซื้อไปแล้วมันจะใสออกมาในลักษณะแบบนี้นะฮะ ก็อยู่ที่การฝึกฝนของเพื่อนสมาชิกเองนะฮะบางที เราดูคลิปแล้วเราซื้อไปเราอาจจะเข้าใจว่าเราจะใสเหมือนกับในคลิป ก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะฮะไม่ถูกซะทีเดียว การใส่ไม้ก็ต้องมีการฝึกก่อนนะฮะถึงจะใส่ได้นะในลักษณะแบบนี้นะ ตัวนี้จีนค่อนข้างที่จะบางอยู่นะฮะ นี่นะที่ของเขา บางมีความนิ่มแล้วก็นวลอยู่นะฮะ นวลไหมฮะ บางมากเลยนะ ก็สำหรับไม้เนื้ออ่อนเนี่ย เอากบล้างไทยไปใส่มันก็เป็นเป็นกบผิวได้นะฮะ ก็คือ เนื้อมันก็จะเนียนละเอียด ถ้าเป็นไม้เนื้ออ่อนนะ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะฮะที่สนใจ กบไสไม้นะฮะคนไม่เต็มบาท ทำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมายเลขหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะฮะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะฮะ ตัวนี้เป็นรางยาว สิบห้า นิ้วนะฮะรางยาว สิบห้า นิ้วเป็นกบล้างรางยาว สิบห้า นิ้วเจาะทำมุมที่ สี่สิบห้า องศาบวกลบ หนึ่งถึงสอง องศานะฮะ ก็ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์นะฮะกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับงานไม้คนไม่เต็มบาทนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม